สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ วันหยุดที่แสนพิเศษของ FC นะครับในเบรกช่วงบ่ายผมให้ FC ชมพระสำคัญนะครับ ประจำตัวผมอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะครับ ผมไม่ต้องอธิบายว่าหายากขนาดไหน เพราะนี่คือพระรายการสำคัญนะครับ เป็นพระกรุนะครับ ที่จัดสร้างนะครับ ผมให้ FC พิจารณาเองว่าจัดสร้างนานขนาดไหนนะครับ เพราะนี่คือพระขุนแผนถือดาบอุ้มกุมารนะครับ ซึ่งเป็นพระเนื้อชินนะครับ FC จะรู้จักอยู่แล้วว่าพระขุนแผนนี้ได้รับความนิยมมากขนาดไหนนะครับ เพราะมีพุทธคุณ ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ โดยเฉพาะองค์นี้นะครับเป็นขุนแผนประทับยืนถือดาบนะครับ ที่มือขวาส่วนมือซ้ายอุ้มกุมารทองตามที่ FC เห็นนะครับ ประทับยืนอยู่ภายในซุ้มนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับพลิกไปให้ชมด้านหลังนะครับพลิกไปให้ชมด้านหลังก็จะ มีลักษณะที่เป็นธรรมชาตินะครับ การดูพระที่เก่าเนี่ยนะครับก็จะมีรอยร่องรอยการแตกลานนะครับ เสมอกันเป็นรอยเล็กๆนะครับ ส่วนองค์นี้มีการประสานกันเป็นอย่างดีนะครับแสดงให้เห็นถึงว่าการจัดสร้างมี ความละเอียดในการจัดสร้างนะครับพอผมพลิกไปให้ชมอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูชัดๆนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ลองซูมเข้าไปดูในเนื้อชินนะครับ ตะกั่วนี้นะครับ โอเค ทั้งด้านบนนะครับมีซุ้มอยู่นะครับ มีซุ้มตามที่เห็นเป็นลายไทยลายกนก ซึ่ง ลายกนกนี้เป็นลายไทยโบราณนะครับ มีลักษณะเป็นแบบนี้ ส่วนยอดเศียรของพระขุนแผนนะครับ อยู่ ใต้กับ ซุ้มลงมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ส่วนของมือด้านขวา พระหัตถ์ด้านขวาของพระขุนแผน ถือดาบนะครับ ถือดาบขนาดยาวนะครับ จนถึงเข่านะครับของพระขุนแผน แล้วก็มือซ้ายอุ้มกุมาร อยู่นะครับ พระรายการสำคัญนี้นะครับ สุดนิยมมีผู้ถามมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ผมเองมีอยู่หนึ่งรายการมีรายการนี้มีหนึ่งองค์เท่านั้น ต้องเป็นผู้ที่มีใจรักจริง ๆ นะครับ ผมถึงจะยอมให้ เช่าบูชาไป เพราะนี่เป็นพระประจำตัวผมอีกองค์หนึ่งองค์สำคัญ เป็นพระเนื้อชินตะกั่วที่สุดยอดเข้มขลังด้วยพุทธคุณของพระขุนแผน ที่มีพุทธคุณหลายเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องของความสำเร็จหน้าที่การงานความรักนะครับ ทุกเรื่องเลย นะครับ ขอให้ FC ของผมมีโชคลาภนะครับ มีชัยชนะเหมือนดังพระขุนแผนพิมพ์ถือดาบอุ้มกุมารนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่ช่วยกดแชร์ กดวิว กด Text Review นะครับ และ Text Subscribe นะครับ ขอให้ FC ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยเงินทอง ปีนี้ปีใหม่แล้ว ซึ่งวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม 2567 นะครับ FC ที่ ตั้งใจสิ่งใดไว้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าปีใหม่เนี่ย ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่สิ่งเก่า สิ่งไหนที่ไม่ดีนะครับ ก็ขอให้ FC ทิ้งไปเหมือนดังความ ผมใช้คำว่าความเข้มขลังเด็ดขาดของพระขุนแผนพิมพ์นี้ เพราะเป็นพระขุนแผนยืนถือดาบอุ้มกุมารนะครับ แสดงถึงความเพียบพร้อมด้วย ความเข้มขลังนะครับ ไม่ต้องอธิบายรายละเอียดมาก แค่เห็นแค่นี้นะครับ ผมจะซูมให้ดูอีกครั้งหนึ่งในรายละเอียดขององค์พระด้านหน้านะครับ นี่ผมวางที่พื้นปูนนะครับ อาจจะมีความกลมกลืนกันเล็กน้อยนะครับ ก็ทำให้ความชัดเจนของพระเครื่องนะครับที่โดนไฟสะท้อน อาจจะไม่นั่นเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าดูได้นะครับ เห็นความแตกต่างดูง่ายนะครับ พระแท้จะดูง่ายมาก ผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดมาก ผมให้ FC ของผมนะครับ ชมเองแล้วกันนะครับผมจะให้ดูขอบๆดูด้านขอบเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อโลหะนะครับ ไม่มีการแตกลานลักษณะของการบิดหรือโค้งนะครับ แต่เป็นเนื้อโลหะที่ประสานกันอย่างลงตัวนะครับ มีรอยริ้วริ้วริ้วเล็กๆนะครับ ก็คือการแตกขอบนอก แต่ว่าส่วนด้านในแข็งแกร่งและเข้มขลัง ด้วยพุทธคุณของพระขุนแผนรายการสำคัญนี้นะครับ ขอบคุณ FC ที่เช่าบูชาพระเครื่องและเหรียญสำคัญทุกรายการนะครับ รวมทั้ง FC ที่กดแชร์กดติดตาม กดวิวและ Text Review นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสำเร็จสมหวังนะครับ